อยุธยาล่มแล้วอะฝันไปเหรอเตื่นได้แล้วอาหารเช้าเสร็จแล้วคุณปู่คะคุณแม่ของตะวันให้เอาไข่ไก่สดมาให้คะ่ะดูเหมือนว่าเมฆจะฝันถึงช่วงที่กรุงศรีอยุทยาล่มสลายแล้วล่ะมัง้งล่มสลายก<ช>รุงศรีอยุธยาที่สวยงามนั่นหรอคะืมใช่ลูกเพราะเกิดศึกสงคราม สงครามนี่ไม่ดีเลยนะครับมีแต่ความสูญเสียตะว,วันไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยตะว,วันสงสารคนสมัยนั้นมันเป็นอดีตไปแล้วพวกเราที่อยู่ในปัจจุบันมีหน้าที่เรียนรู้และศึกษาสิ่งที่เกิดขึ้นนำบทเรียนมาปรับใช้เป็นประโยชน์กับปัจจุบันเขาเรียกว่าวิชาประวัติศาสตร์ยังไงนะจ๊ะแต่หลานไม่ต้องเสียใจไปหรอกเพราะหลังจากนั้นไม่นานก็มีจอมทัพผู้เกรงใครผู้หนึ่งท่านได้นำทัพพลทหารกล้าทั้งทัพบ,บกทัพเรือ ไปรวบรวมผู้คนที่กระจัดกระจายเป็นชุมชนต่างๆให้รวมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันสถาปนาศูนย์กลางแห่งอำนาจขึ้นใหม่แทนอาณาจักรอยุธยาที่ล่มสลายในปีพุทธศักราช2310ภายใต้ชื่อกรุงธนบุรีสีมหาสมุทรและท่านผู้นั้นก็คือพระเจ้าตากสินมหาราช นอกเมืองจัตบูลสองเดือนหลังกรุงศรีอยุธยาล่มสลายเนี่ยเราทหารกล้าทำไมดูเหนื่อยล้ากระจังอย่าพูดเสียงดังสิเมฆพี่พี่เขาพักผ่อนอยู่พระยาจัตทบูลสั่งลั่นดานปิดประตูเมืองเตรียนรับมือแล้วพระเจ้าข้า ด้วยเห็นว่าชัยกุณที่ตั้งดีกว่าจึงไม่ยอมออกมารบแต่หากทัพขุนหลงตากล่าถอยเมื่อใดข้าสึกจากล้อมตีได้หลายทางเพราะชำนาญพื้นที่แต่หากตั้งทัพประจันหน,หน้ากันต่อไปายแล้วก็จะขาดเสบียงอาหารทาหารที่ไร้เรี่ยวแรงก็ไม่แต่จะถูกจองตีเอาตามใจชอบเราจะตีมือจัตวบูนในค่ำวันนี้ศึกครั้งนี้ต้องชนะเท่านั้นเมือ่อไพร่ผลกินมือเย็นแล้วเสร็จสั่งนายไพร่เทข้าวปลาอาหารที่เหลือทิ้งให้สิน้น ปล่อยมอข้าวมแกงอย่าให้เหลือเราจะไปกินมือหน้าด้วยกันที่ในเมืองในวันรุ่งพรุ่งนี้ต๋ตีเอามือไม่ได้ในครับวันนี้ก็ตายซะดีกัะทั้งทงั้พี่พี่เชเข้าวทิ้งทำไมไม่เสียดายเหรอม้อข้าวม้อแกงก็ทุบทิ้งหมดทำแบบนี้ทำไมพวกเราทุกคนปลงใจแล้วว่าถ้ต้องปราชายในเขืนนี้ยอย่าอดตายซะดีกว่า สึกชิงเมืองครั้งนี้จะแพ้ไม่ได้สู้ๆนะคะทุกคนขอให้ชนะนะคะเข้าใจแล้วพระเจ้าตักสินทรงสั่งให้ทหารถูกมอกเข้ามอกแกงจะได้หึ้เผิมพรรู้ว่าจะแพ้ไม่ได้เด็ดขาดพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ต่อแผ่นดินของเรามีมากล้นทรงรวบรวมผู้คนที่กระจักกดกระจายเป็นชุมชนต่างๆให้รวมกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันทรงสถาปนากรุงธนบุรีขึ้นเป็นศูนย์กลางมาแทนกรุงศรีอยุธยาที่ล่มสลายไปทรงพระปรีชาสามารถในการรบทั้งทางบกและทางเรืออีกทั้งยังทรงปกป้องบ้านเมืองจากการลุกรานของข้าศึกในยามที่แผ่นดินเพิ่งจะฟื้นตัวจากภัยสงคราม ลอดระยะเวลาที่ทรงครองราชกว่า15ย์ปีด้วยพระอุสาหะและความกล้าหาญนี่ในแม่ก,กำลังคิดเรื่องเวลาก,กรทุบหม้อข้าวอยู่ใช่ไหมไม่ต้องเรียนแบบเลยนะไม่ทำหรอกหนาไม่ได้จะไปรบสักหน่อยเปรียบเทียบกับการทุบหมอ้อข้าวถ้าตั้งใจทําอะไรแล้วก็ต้องเด็ดขาดแน่วแน่ทาจนกว่าจะสำเร็จเด็กๆเ,เ,เอาแนวคิดที่ไปใช้ในชีวิตประจําวันได้นะเช่นการเรียนหนังสือยังไงล่ะ ถ้าตั้งใจจริงแบบสูเดจพระเจ้าตากสินมหาราชต้องสาเด็จแน่นอนการปะนภัยวันนี้เหนื่อยมากเลยนะแต่ก็ทำให้รู้สึกฮึกเหิมยังไงก็ไม่รู้จริงด้วยเวลาที่เจอกับปัญหาถ้าสู้ไม่ถอยก็จะเอาชนะได้บ้านเมืองของเราต้องการคนแบบนี้เยอะๆเพราะการต่อสู้ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทำให้ประเทศไทยเรากลับฟื้นขึ้นได้ใหม่ ถ้าไม่มีท่านก็ไม่รู้ว่าประเทศไทยจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้หรือไม่เราต้องเรียนรู้จากความกล้าหาญมุ่งมั่นของท่านถ้าตัดสินใจทําอะไรแล้วต้องทําจนสําเร็จฮ้ใครทุกหม้อข้าว